ไม่รู้ว่าตอนมาไม่ด่าว่ามันตลกเลย
มันตลกยังไงวะคนอื่นเขาดูเขายังโกรธแทนหนูเลยออส
ออสบอกเลยตอนนี้ใช่ไหมทุกคนข้ามมาไม่ด่าโอ้มันตลกดีแต่ข้ามมาเริ่มพูดกับโอ๊ะเพราะใช่ไหม โอ้รู้เลยมันโอ้รู้เลยอ่ะข้ามมาเริ่มพูดกับโอ๊ะเพราะ ว่าโอ้ทำอะไรผิด แต่ข้าเริ่มด่าโอ้รู้กระจอกแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนไหนมันไม่เริ่มคุยเพราะกับออสตินใช่ไหมบอกออส มานี่สิมานี่ เนี่ยมีอะไรจะคุยด้วยเรารู้เลยว่ามันเป็นปัญหาอะไรอ่ะ
เออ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 
ถูกไหมล่ะ
เออเออ
ถูกไหม
เออ
ฮะ
ก็ว่าเอออยู่นี่แหม
บอก
เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้เนี่ย
ทำไมมันข้าตะโกนอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรนะครับออสก็ต่อไปได้ แต่ข้ามันไม่พูดดีๆออสก็ต่อไปไม่ได้ออสก็ต้องนั่งฟังครับ
นามสกุลอะไรนะครับไม่รู้ค่ะลาออกแล้วจากนามสกุลนันตี้นะ
นามสกุลจำไม่ได้ครับ ชื่อจำได้แล้ว
ในหลวงพ่อเอ้ยมา
งั้นเราไปข้างไหนแล้วครับ เวลาอย่างนั้นอู้ อีกสาวเจอกันได้ละ
จริงค่ะอ๋อตินพูดถูกพูดเพราะๆคือเริ่มน่ากลัวละเอออีหลี ถ้าหลวงพ่อมีแฟนตอนนี้นั่งบีเสียอนุมัติบอก อนุมัติ
เหมือนใช่ไหมทุกคนครับมันมีไล่เอาสันกับหม้อไล่เอาสันกับมีดอะไรอย่างงี้หัวเราะกระจายแต่คำไม่บอกออสมานี่มันไม่มีอะไรจะคุยด้วยนั่นน่ากลัวเลย
ทุกคนจะกลัวคำนี้ใช่ไหม ใช่ไหมพี่
อือฮึ
ถ้าแบบว่าด่าอะไรไม่คือไม่กลัวเนาะ
อืม แต่ไม่ไล่ฟาดก็ไม่กลัว
แล้วถ้าแบบว่าสิ่งที่น่ากลัวคือ
ก็ไม่เริ่มพูดเพราะด้วย น่ากลัวสุดเลย
ถ้าหนูเจส พาแฟนมาบ้านนางบีจะรับมือยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออสตินจัดการเองครับ
สวัสดีกสิบาจังซี่ติ
เดี๋ยวพี่ออสตินจัดการ
เออเนี่ยให้แต่พานอายมันไปก่อนนะเป็นหยัง
อุ้ย
เออ
แซ่บ
ให้แต่อัน ผ่านประกอบไป
ถ้าผ่านออสตินไปก็ต้องผ่านน้องเคมกะทิแล้วนะแก้วด้วย
ด่านแรกเลยผ่านเจเดนก่อน เออ ผ่านเจเดนก่อน
การสอง
ผ่านเจเดนได้ในกระสุดยอดแล้วสิให้เลี้ยงเจเดนเบิดมือก่อน เนาะ ตามด้วยหลวงพ่อตามด้วยกะทิคิมโฮยแก้วออสตินกับว่าไปตัว ไอสติ๊กนี่ไม่ต้องค่ะไอสติ๊กนี่ welcome ทุกคน บ่มี
ใครที่ไม่เคยเห็นคำว่าหน้าบ้านก็ welcome เข้ามาเลย
ไอสติ๊กนี่ welcome ทุกคนไอสติ๊กทุกคนเป็นคนดีหมด ทุกคนเป็นคนดีเบิดสำหรับไอสติ๊ก บ่มีผิดบ่มีไผกับบ่มีผิดบ่มีไผกับไผ เออ